เสร็จเรียบร้อยครับ มุงหลังคา เหลือครอบข้าง หนึ่งคน ขึ้นมุงหนึ่งคนนะครับ แผ่น 8 เมตร 8 เมตร 3 แผ่น 7 เมตร 3 แผ่น ติด PU 1 นิ้ว บ้านน็อคดาวน์ ความสูงจากพื้น 1.50 สำเร็จลุล่วงไป เสาร์หน้าว่ากันใหม่ครับ สำหรับเสาร์นี้ ขอตัวกลับบ้านไปพักผ่อนก่อน นี่ก็คือคฤหาสน์ 100 ล้านของผมครับ ฝากของเครื่องครัวไว้ในนี้นะ อย่ามาขโมยนะ บ๊ายบาย